วิจัยกรุงศรีคาดอุตสาหกรรมมันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีแนวโน้มเติบโตอย่างยิ่ง วิจัยกรุงศรีนะครับคาดนะครับว่าอุตสาหกรรมมันสำปะหลังในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจะมีแนวโน้มเติบโตที่ดีนะครับตามทิศทางการขยายตัวของความต้องการการใช้ในอุตสาหกรรมต่อเนื่องทั้งตลาดในประเทศนะครับ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมอาหารและอุตสาหกรรมเอทานอลนะครับ และตลาดส่งออกตามการขยายตัวของตลาดจีนซึ่งเป็นตลาดหลักจากแรงหนุนของความต้องการในอุตสาหกรรมต่อเนื่องของจีนนะครับ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมเอทานอลที่ยังเติบโตตามการใช้พลังงานอาหารสัตว์และแอลกอฮอล์ที่ยังขยายตัวนะครับ และความต้องการสต็อกสินค้าเพื่อความมั่นคงทางอาหารและพลังงานในตลาดส่งออกที่น่าจะยังมีอยู่จากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนที่มีแนวโน้มยืดเยื้อนะครับ ปัจจัยท้าทายของอุตสาหกรรมนี้นะครับก็ได้แก่ปริมาณผลผลิตที่มีความไม่แน่นอนซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศโรคระบาดก็คือโรคใบด่างมันสำปะหลังนะครับรวมถึงด้านการตลาดที่ยังต้องพึ่งพาตลาดจีนเป็นหลักนะครับโดยภาพรวมของมุมมองวิจัยกรุงศรีนะครับก็คาดนะครับว่าผู้ประกอบการในห่วงโซ่อุตสาหกรรมมันสำปะหลังโดยรวมแล้วนะครับ จะได้แรงหนุนจากความต้องการของอุตสาหกรรมต่อเนื่องนะครับทั้งจากตลาดในประเทศและตลาดส่งออก เอื้อให้ผลประกอบการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีทิศทางเติบโตนะครับ ผู้ผลิตแป้งมันสำปะหลังดิบนะครับ รายได้นั้นจะมีแนวโน้มดีนะครับตามความต้องการใช้ทั้งในและต่างประเทศที่ได้รับปัจจัยหนุนจากการเติบโตของอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มกระดาษและอุตสาหกรรมเอทานอลนะครับซึ่งใช้น้ำแป้งเป็นวัตถุดิบนะครับ ส่วนผู้ผลิตมันเส้นนะครับรายได้นั้นจะมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับตามการขยายตัวของความต้องการในตลาดจีนนะครับเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมต่อเนื่องนะครับได้แก่อุตสาหกรรมเอทานอลอาหารแอลกอฮอล์และอาหารสัตว์นะครับ ทำให้ผู้ประกอบการนั้นยังมีโอกาสในการทำกำไรนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับผู้ส่งออกนั้นนะครับจะยังมีความเสี่ยงจากการแย่งชิงวัตถุดิบหัวมันสดภายในประเทศนะครับซึ่งอาจมีอุปทานไม่เพียงพอ ประกอบกับการพึ่งพาตลาดจีนในสัดส่วนสูงนะครับทำให้ธุรกิจมีความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะคำสั่งซื้อของจีนและการเข้ามาแย่งตลาดจีนของประเทศ ซี แอล เอ็ม วี นะครับในส่วนของผู้ผลิตแป้งมันสำปะหลังดัดแปรนะครับ รายได้นั้นจะยังคงขยายตัวได้ดีนะครับตามการเติบโตของอุตสาหกรรมขั้นปลาย โดยเฉพาะความต้องการในภูมิภาคเอเชียอย่างเช่นนะครับยาเครื่องสำอางอาหารกระดาษสารให้ความหวานและเคมีภัณฑ์นะครับ รวมถึงการขยายตลาดส่งออกไปยังตลาดใหม่ๆเพิ่มขึ้นเป็นลำดับนะครับ แต่อาจต้องเผชิญปัจจัยท้าทายจากการแข่งขันกับแป้งของธัญพืชอื่นๆนะครับที่มีคุณลักษณะหลากหลายมากขึ้นนะครับ ในส่วนผู้ผลิตมันสำปะหลังอัดเม็ดนะครับ รายได้นั้นจะมีความเสี่ยงจากความไม่แน่นอนของตลาดนะครับ โดยความต้องการนั้นจะสูงเฉพาะช่วงที่เกิดปัญหาขาดแคลนธัญพืชชนิดอื่นๆนะครับ อย่างเช่น ช่วงภาวะสงครามรัสเซียยูเครนหรือช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งหากสถานการณ์เหล่านี้นะครับคลี่คลายลง ก็คาดนะครับว่าจะส่งผลให้ความต้องการมันอัดเม็ด เพื่อใช้เป็นพลังงานเชื้อเพลิงชีวภาพ และอาหารสัตว์จะมีแนวโน้มลดลงนะครับ ในส่วนของผู้ค้าผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังนะครับ รายได้นั้นจะมีทิศทางกระเตื้องขึ้นนะครับ ตามการขยายพื้นที่เพาะปลูกของเกษตรกร จากราคาที่ยังจูงใจนะครับ และทิศทางความต้องการใช้มันสำปะหลังทั้งในประเทศ และตลาดส่งออกที่จะยังขยายตัวได้ดีนะครับ ส่งผลให้ผู้ประกอบการก็ยังมีโอกาสทำกำไรได้นะครับ ในส่วนของเกษตรกรชาวมันสำปะหลังนะครับ รายได้จะทยอยปรับตัวดีขึ้น จากราคารับซื้อหัวมันสดที่สูงขึ้นตามลำดับนะครับ ตามความต้องการของวัตถุดิบหัวมันสด จากภาคอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องนะครับ ซึ่งประกอบกับมาตรการภาครัฐในการรักษาเสถียรภาพของอุตสาหกรรมมันสำปะหลังนะครับ อย่างเช่น โครงการประกันรายได้ สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ มาตรการดูดซับปริมาณผลผลิตนะครับ ก็จะทำให้เกษตรกรนะครับ มีโอกาสทำกำไรได้นะครับ แม้ว่าเกษตรกรนั้นจะยังมีความเสี่ยงจากโรคระบาดใบด่างนะครับ และก็ต้นทุนการผลิตที่ปรับสูงขึ้นตามลำดับนะครับ โดยผลผลิตทั่วโลกนะครับของมันสำปะหลังนั้น ในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด สามร้อยสาม ล้านตันนะครับ ทวีปแอฟริกานะครับ เป็นแหล่งผลิตใหญ่ที่สุดของโลก คิดเป็น หกสิบสี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตทั่วโลกนะครับ รองลงมาคือทวีปเอเชียนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ อเมริกานะครับ จะอยู่ที่ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และโอเชียเนียนะครับ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากพิจารณาเป็นรายประเทศนะครับ ประเทศไนจีเรียนะครับ จะเป็นผู้ผลิตอันดับหนึ่งของโลก สัดส่วนอยู่ที่ สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของผลผลิตทั่วโลกนะครับ รองลงมานะครับ เป็นประเทศคองโกนะครับ จะอยู่ที่ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ และประเทศไทยนะครับ จะอยู่ที่ เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ กานาอยู่ที่ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซียนะครับ จะอยู่ที่ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และบราซิลนะครับ จะอยู่ที่ หกจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะที่กัมพูชาและเวียดนามนะครับ มีผลผลิตมันสำปะหลังเพิ่มขึ้นมากในช่วง สิบถึงสิบห้า ปีที่ผ่านมานะครับ ผลจากการเข้าไปลงทุนของผู้ประกอบการจากประเทศไทยและประเทศจีนนะครับ และถึงแม้ว่าประเทศในทวีปแอฟริกานะครับ จะเป็นผู้ผลิตมันสำปะหลังรายใหญ่ของโลกก็จริงนะครับ แต่ก็ยังเน้นผลิตเพื่อการบริโภคภายในประเทศเป็นหลักนะครับ เนื่องจากมันสำปะหลังเป็นพืชที่มีความสำคัญต่อความมั่นคงด้านอาหาร คุณภาพชีวิต และเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้นะครับ โดยผลิตภัณฑ์หลักได้แก่ หัวมันสดและผลิตภัณฑ์แปรรูป ขณะที่ประเทศไทยนะครับ เน้นผลิตเพื่อการส่งออกเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ และเป็นประเทศผู้ส่งออกรายใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ โดยความต้องการนำเข้ามันสำปะหลังของโลกนั้น ส่วนใหญ่นะครับ จะนำมาจากประเทศในทวีปเอเชีย โดยเฉพาะจีนนะครับ ซึ่งมีปริมาณการนำเข้าคิดเป็นสัดส่วนสูงถึง สี่ สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการนำเข้าผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังทั่วโลกนะครับ และในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมานะครับ ประเทศไทยนะครับ ได้ขยายพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลังอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมแปรรูปมันสำปะหลัง ตามความต้องการในตลาดส่งออกนะครับ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ พื้นที่เก็บเกี่ยวมีขนาดประมาณ สิบจุดสี่ ล้านไร่นะครับ ให้ผลผลิตมันสำปะหลังประมาณ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านตันนะครับ โดยกระจุกตัวอยู่ในจังหวัดนครราชสีมามากที่สุดนะครับ คิดเป็นสัดส่วน สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เก็บเกี่ยวทั่วประเทศนะครับ รองลงมานะครับ เป็นกำแพงเพชร อยู่ที่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ และกาญจนบุรี ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายนะครับ ก็คือชัยภูมินะครับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ โรงงานแปรรูปมันสำปะหลังในไทยนะครับ มีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยห้า โรงงานนะครับ ซึ่งมักตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งเพาะปลูกนะครับ เพื่อความสะดวกและประหยัดต้นทุนในการขนส่งนะครับ โดยจังหวัดนครราชสีมานะครับ มีจำนวนโรงงานแปรรูปมากที่สุด หนึ่งร้อยหกสิบสอง โรงงาน รองลงมานะครับ อยู่ที่กำแพงเพชรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด โรงงาน นครสวรรค์นะครับ แปดสิบแปด โรงงาน และชัยภูมินะครับ ห้าสิบเก้า โรงงาน ขณะที่ผู้ประกอบการบางกลุ่มนะครับ ก็เลือกที่จะตั้งโรงงานใกล้เคียงแหล่งวัตถุดิบจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ โดยเฉพาะกัมพูชา ลาว และพม่านะครับ ซึ่งผู้ประกอบการไทยนั้นได้เข้าไปลงทุนตั้งโรงงานแปรรูปขั้นต้นนะครับ อยู่ในประเทศเหล่านี้เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงด้านวัตถุดิบนะครับ อย่างเช่น อุบลราชธานีนะครับ เจ็ดสิบหก โรงงานนะครับ กาญจนบุรีมีอยู่ หกสิบสอง โรงงาน และศรีสะเกษนะครับ มี สามสิบสาม โรงงานนะครับ รวมถึงการตั้งโรงงานใกล้ท่าเรือขนส่ง เพื่อการขนส่งออกนะครับ ก็ได้แก่จังหวัดชลบุรีนะครับ มีอยู่ ยี่สิบหก โรงงานนะครับ จังหวัดระยอง สิบสี่ โรงงาน ฉะเชิงเทรา สิบสี่ โรงงานนะครับ สรุปแนวโน้มธุรกิจความต้องการผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังของไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็มีดังนี้นะครับ คาดนะครับว่าผลผลิตมันสำปะหลังนะครับ จะอยู่ที่ สามสิบสี่จุดห้า ถึง สามสิบสี่จุดเก้า ล้านตันหัวมันสดต่อปีนะครับ จะเพิ่มขึ้นที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งปัจจัยหนุนหลักนะครับ ก็มาจากราคาที่คาดว่าจะอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ แล้วก็จะจูงใจให้กับเกษตรกรนะครับ ขยายพื้นที่เพาะปลูกมากขึ้นนะครับ ประกอบกับสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ ที่ยืดเยื้อนะครับ ทำให้หลายประเทศนะครับ มีอุปสงค์เพื่อความมั่นคงทางอาหาร หรือว่า Food Security นะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คาดนะครับว่าผลผลิตนะครับ จะอยู่ที่ระดับ สามสิบห้าจุดห้า ถึง สามสิบหกจุดห้า ล้านตันหัวมันสดนะครับ จะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องที่ สองจุดศูนย์ ถึง สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยมีแรงหนุนจากปริมาณน้ำและสภาพอากาศเอื้ออำนวยต่อการเพาะปลูกนะครับ และแนวโน้มความต้องการการใช้ในอุตสาหกรรมต่อเนื่องนะครับ ที่จะขยายตัวตามเศรษฐกิจประเทศคู่ค้านะครับ ทั้งนี้นะครับคาดนะครับว่าราคาหัวมันสดนั้นน่าจะทรงตัวอยู่ที่ระดับเฉลี่ยนะครับ สองจุดห้า นะครับ ถึง สองจุดแปด บาทต่อกิโลกรัม ในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ จากแรงหนุนของตลาดส่งออกที่ฟื้นตัวดีขึ้นนะครับ ในส่วนของตลาดในประเทศนะครับ ความต้องการผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังในประเทศนะครับ จะมีแนวโน้มขยายตัว เฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดศูนย์ ถึง สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ โดยมีแรงหนุนหลักนะครับ มาจากอุตสาหกรรมอาหารที่คาดนะครับว่าจะใช้มันสำปะหลังเพิ่มขึ้น สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ตามการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะครับ หลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายนะครับ ความต้องการใช้เอทานอลนะครับ ก็จะมีแนวโน้มจะใช้มันสำปะหลังเพิ่มขึ้น สามจุดศูนย์ ถึง สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีด้วยนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการผลิตน้ำมัน แก๊สโซฮอล อี ยี่สิบ และ อี แปดสิบห้า นะครับ ตามนโยบายสนับสนุนของภาครัฐ รองรับการฟื้นตัวของภาคท่องเที่ยวและขนส่งนะครับ ในส่วนของตลาดส่งออกนะครับ คาดนะครับว่าปริมาณส่งออกโดยรวมนะครับ จะเติบโตเฉลี่ยอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ถึง สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ โดยอาจจะยังเติบโตไม่มากนักนะครับ ในปีนี้นะครับ ก่อนที่จะเร่งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตามทิศทางการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมต่อเนื่องนะครับ ทั้งในประเทศคู่ค้า โดยรายละเอียดนะครับ ของแต่ผลิตภัณฑ์ก็จะมีดังนี้นะครับ แป้งมันสำปะหลังดิบนะครับ คาดนะครับว่าปริมาณส่งออกนะครับ จะอยู่ที่ สามจุดเก้า ถึง สี่จุดหนึ่ง ล้านตันนะครับ จะขยายตัวอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ถึง สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ในส่วนของมันเส้นนะครับ คาดปริมาณส่งออกนะครับ จะอยู่ที่ ห้าจุดแปด ถึง หกจุดศูนย์ ล้านตันนะครับ จะเติบโตอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ ถึง สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ตามความต้องการนำเข้าจากจีน ซึ่งเป็นตลาดหลักนะครับ ในส่วนของแป้งมันสำปะหลังดัดแปรนะครับ คาดนะครับ ปริมาณส่งออกนั้นจะอยู่ในระดับ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านตันนะครับ จะเติบโตอยู่ที่ สามจุดศูนย์ ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจประเทศคู่ค้านะครับ รวมถึงการขยายตัวของอุตสาหกรรมขั้นปลายนะครับ อย่างเช่นยา เครื่องสำอาง อาหาร กระดาษ สารให้ความหวาน ในส่วนของมันสำปะหลังอัดเม็ดนะครับ คาดนะครับ ปริมาณส่งออกนั้นจะอยู่ในระดับประมาณนะครับ หนึ่งจุดห้า แสนตันนะครับ แม้ว่าจะมีการนำไปใช้เป็นพลังงานเชื้อเพลิงชีวภาพ และอาหารสัตว์มากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะตลาดเนเธอร์แลนด์ ญี่ปุ่นนะครับ แต่การส่งออกมันอัดเม็ดนะครับ ก็ยังมีทิศทางผันผวนนะครับ และไม่สม่ำเสมอ โดยจะมีความต้องการสูงเฉพาะช่วงที่เกิดปัญหาขาดแคลนธัญพืชชนิดอื่นเท่านั้นนะครับ ครับ ถึงแม้ว่าเกษตรกรมันสำปะหลังไทยนะครับ จะต้องพบเจอกับความยากลำบาก ทั้งในเรื่องของต้นทุนที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ และสภาพอากาศที่แปรปรวนนะครับ แต่ในทิศทางของราคาและความต้องการของมันสำปะหลังนั้นก็จะยังคงเพิ่มสูงขึ้นในทุกๆปีนะครับ โดยเฉพาะในสองปีข้างหน้านะครับ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ก็ยังเป็นทิศทางที่ดีนะครับ ที่จะทำให้เกษตรกรชาวสวนมันสำปะหลังนะครับ มีกำลังใจนะครับ ที่จะได้สู้ต่อไปนะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากวิจัยกรุงศรีด้วยนะครับ ครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับตองแปด ผิดเป็นครูเรียนรู้ด้วยตัวเองคลิปนี้สวัสดีครับ